ตื่นเช้า สิบสี่ วันมาออกกำลังกาย จะทำได้หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำทำไม challenge นี้นะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไร การตื่นเช้านะคะเป็นหนึ่งในสิบข้อของที่หนูจะทำในทุกๆปี แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จเลยค่ะทุกคน ก็ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนที่เราจะมาเริ่มทำสักทีค่ะ แล้วก็คิดว่าจะทำให้สำเร็จค่ะ ก็เลยเกิดเป็น challenge นี้ขึ้นมาค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากรู้เลยก็คือ ที่เขาบอกตื่นเช้ามันดี จะดีไม่ดีเราต้องพิสูจน์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูจะมาลองดูกันค่ะว่าเราตื่นเช้าแล้วมาออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปค่ะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ ไป วันนี้วันแรกนะคะ ยากที่สุดก็คือวันแรกนั่นแหละ สดชื่นดี เดี๋ยวมาดูว่าวันที่ สอง สาม สี่ ห้า จะมีหรือเปล่านะคะ วันที่สองของเรานะคะ สู้ๆค่ะ
And then it drags me under. The death of you and me. You never know until it's over. Message from the heart.
วันที่สองผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่สามความรู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าตื่นง่ายขึ้นนะคะ ไม่งวงเงียไม่ งวงเงียรู้สึกว่าพอตื่นเช้าแล้วแบบวันเวลามันช่างยาวนานเหลือเกินในแต่ละวันนะคะ ก็ได้เวลาเพิ่มขึ้นเนาะ เออพูดอะไรวะนั่นแหละไป ไปกัน Morning วันที่สี่ค่ะ คือเรื่องราวหนูลืมจองฟิตเนสนะคะ ที่คอนโดคือแบบว่าถ้าเราจะขึ้นไปเล่นฟิตเนสก็แบบเราต้องจองก่อนนะ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการมาวิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตื่นเช้ากว่าทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบเราจะได้มีเวลาวิ่งมากกว่าเดิมนะ โอเคค่ะ ไปค่ะวันที่สี่
Follow
ความรู้สึกแบบคนละแบบกับการวิ่งลู่เลย คือวิ่งลู่มันก็สะดวกสบายดีนะ วิ่งในห้องแอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะคะ แต่ว่ามาวิ่งแบบเนี้ยก็คือมันชิลอะไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าวิ่งลู่อีกนะคะ
We can make it through. Take my hand, I know just what to do.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะจ๊ะ
Stay up until the morning light, the morning light. Oh, so come on over, we can make it through. Take my hand, I know just what to do.
ยังอยู่เลยทุกคน วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาวิ่งที่เทศบาลนะคะ พื้นที่นี่จะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะทุกคน เหมือนมันซับแรงเวลาเราวิ่งได้นะคะ น้อง เป็นวันที่เจ็ดแล้ว แต่ว่าเราตื่นสายค่ะทุกคน วันนี้ตื่นประมาณหกโมงนะคะ ออกไปวิ่งสายนิดนึงนะคะ แต่ก็ตื่นทุกคน เอาชนะใจตัวเองได้ <laughs> ตอนแรกแบบว่าตื่นนี่ไม่น่าขี้เกียจจังเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนสาธารณะนะคะ
뻔한 얘기지만 널 보면 그냥 좋
ตอนนี้นะคะหกโมงสี่สิบเจ็ด ก็คือแดดแบบแรงแล้วนะคะ แล้วก็อากาศร้อนแล้ว
고 싶어 함께.
วันที่แปดนะคะ วันนี้เพลียนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนเหมือนนอนไม่ค่อยหลับนะ แต่ว่าเราก็สู้ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวไปที่สวนสาธารณะกันนะเขาทำลู่วิ่งเอาไว้นะคะ เป็นรอบละหนึ่งกิโล หนึ่งรอบก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีไปต่อค่ะ พี่หนุ่มค่ะพี่มุมนะคะ เหยื่อของเรานะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ จะสุขภาพดีแล้ว
กำลังจะไปหาหมอแล้ว
<laughs> จะไปหาหมอแล้วอะ
รู้สึกขาเอ็นแปลกๆดูคลิปอยู่แล้วเออ
อะไรวะ พรุ่งนี้มาอีกปะ
ที่ไหนดีวะ
ไอ้เอานะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางที่จะไปสวนสาธารณะค่ะ ตอนนี้ตีห้าครึ่งละ Morning วันนี้นะคะ เป็นวันที่สิบแล้ว เย้ ก็เดี๋ยวเราจะเหมือนเดิมไปวิ่งกันนะจ๊ะ สิบวันแล้วอะเก่งเนาะ ทำได้ไงอะวันนี้แบบว่าคือวันที่สิบเอ็ดนะคะ รู้สึกแบบไม่อยากตื่นเลย สวัสดีเช้าวันที่สิบสองค่ะ วิธีของเราคือเตรียมชุดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็เปลี่ยนทำให้ประหยัดเวลาค่ะ คือตอนนี้แบบอากาศเย็นมาก เพราะว่าเมื่อวานนะฝนตก ฝนตกแบบพายุเข้าเลยอะค่ะ แล้วพอเช้ามาคือแบบ อากาศดี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนสาธารณะ วันนี้ครบแล้วค่ะ สามรอบพอเบาๆ กรุบเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ Morning วันที่ สิบสามแล้ว ตอนนี้พยายามทำตัวให้กระฉับกระเฉง ทั้งๆที่ง่วงมาก วันนี้เรามาวิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ feel มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน วันที่สิบสามแล้ว เย้ พรุ่งนี้ก็ครบแล้ว สิบสี่วัน เย้วันที่สิบสี่แล้ว เย้ เราทำได้ เราเก่งมาก ที่ ตื่นเช้ามาวิ่ง นะคะ ฝนตก ทุกคน ฝนตก แต่ว่าก็ครบสามรอบพอดีนะ ตอนนี้คือตกหนักมากดูดิ สดชื่นไปอีกแบบนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงคอนโดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะ สิบสี่ ข้อที่ได้จากการตื่นเช้าไปออกกำลังกายค่ะ อย่างแรกนะคะ นั่นก็คือ เราเก่งมากเลยค่ะทุกคน การตื่นเช้าสำหรับหนูเป็นอะไรที่ยากมาก ไกลตัวหนูมากๆ การที่แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนั้นคือแบบว่านับครั้งได้นะคะในหนึ่งปี ซึ่งครั้งนี้เราทำสำเร็จค่ะทุกคน อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือวันเวลายาวนานมากขึ้นค่ะทุกคน อย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือเราได้กินอาหารเช้าค่ะ ถ้าใครที่ชอบกินนะ ก็ถือว่าเราได้มื้ออาหารเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งมื้อค่ะ และมื้อเช้าก็เป็นมื้อที่แบบเราไม่รู้สึกผิดมากอะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบอกนะว่าอาหารเช้ามีประโยชน์ยังไง หลายๆคนคงรู้แล้วแหละ อย่างที่สี่นะคะ ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ อย่างที่ห้านะคะ นั่นก็คือรู้สึกว่าตัวเองสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาดูตัวเองในกล้องนะคะ มี energy มีพลัง มีความกระตือรือร้น มีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่หกนะคะ นั่นก็คือ
ข้อนี้คือชอบมาก และคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นในกล้องนะคะ คือผิวดีขึ้นค่ะทุกคน หนูก็ไม่เข้าใจว่าแบบแค่ตื่นเช้าทำไมผิวถึงดีขึ้นนะคะ คือแต่ก่อนนะรูขุมขนมันกว้างนะ แต่หลังจากที่เราตื่นเช้านะคะ รู้สึกว่าผิวมันดูกระชับขึ้น แล้วก็รูขุมขนมันดูเล็กลงด้วยนะ รู้สึกว่าผิวดูสดใสมากยิ่งขึ้น อย่างที่เจ็ดนะคะ รู้สึกว่าเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน เอาง่ายๆอย่างการขึ้นบันไดก็รู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยเหนื่อย เหนื่อยน้อยลงนะคะ อันนี้ก็คือแบบดีมากๆ อย่างที่แปดนะคะ นั่นก็คือกินน้ำได้เยอะมากขึ้นค่ะ คือเมื่อก่อนหนูกินน้ำน้อยนะคะ รู้สึกว่าเออไม่ค่อยอยากกินน้ำไม่ค่อยหิวน้ำนะคะ แต่พอตื่นเช้าขึ้นนะคะ แล้วก็มีการไปออกกำลังกาย ก็รู้สึกว่า เออเรากินน้ำได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เก้านะคะ นั่นก็คือนอนหลับดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเราตื่นเช้าใช่ปะเราใช้พลังงานในตอนเช้าไปเยอะ และระหว่างวันเราก็ทำกิจกรรมอีกมากมายนะคะ แล้วเวลาที่เราจะนอนนะคะ พอหัวถึงหมอนก็คือแบบหลับเลย ไม่มีเรื่องให้คิดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็อย่างที่สิบนะคะ นั่นก็คือรู้สึกว่าเรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ การจดจ่อกับอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเออมันเปลี่ยนไปนะจ๊ะ อย่างที่สิบเอ็ดนะคะ แน่นอนค่ะทุกคน พอเราออกกำลังกายตอนเช้านะคะ มันก็ทำให้เราแบบรูปร่างเล็กลง คือหนูไม่ได้คุมอาหารนะคะ ก็กินตามปกติ แต่ว่าก็ไม่ได้กินเยอะจนเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้น้ำหนักกับสัดส่วนเนี่ยไม่ได้ลงมาเยอะ แต่ที่สังเกตได้ชัดเลยคือตัวเราอ่ะบางลงนะคะ คือแบบมันค่อยๆบางลง ถ้าออกกำลังกายแต่ไม่คุมอาหารก็ไม่ผอมลง อันนี้คือหนูว่าจริง อันนี้จริงเลย เพราะว่าพิสูจน์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครจะทำตามหนูนะ แล้วอยากให้ผอมลงก็คุมอาหารด้วยนะจ๊ะ และอย่างที่สิบสองค่ะทุกคนคือ อันนี้รู้สึกว่าเป็นคนขยันมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อก่อนอะทำอะไรก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยขี้เกียจจังเลย ไม่อยากทำอะไรเลย ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันขยันอะฉันอยากทำนู่นทำนี่นะคะ และอย่างที่สิบสามนะคะ นั่นก็คือรู้สึกว่าอยากจะออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงการวิ่งตอนเช้านะคะ จะเป็นอะไรที่เบสิกใช่ปะ แต่หนูก็รู้สึกว่าก็อยากจะไปออกกำลังกายแบบอื่นๆบ้างนะคะ เช่นเวทเทรนนิ่ง รู้สึกว่าทัศนคติของคำว่าหุ่นดีของหนูเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อก่อนคือแบบรู้สึกว่าเออผู้หญิงที่ผอมๆ แห้งๆ แบนๆ เรียวๆ เนี่ยคือหุ่นดี แต่ว่าตอนนี้คือไม่ใช่แล้วนะคะ รู้สึกว่าผู้หญิงที่หุ่นดีสำหรับเรานะคะ ในความคิดหนูนะคือ มีเอวที่แบบ เป็น เอล เอส อะทุกคนมีร่องสิบเอ็ดแล้วแบบ มีกล้ามหน้าท้องแบบนิดๆนะคะแล้วก็มีก้นหน่อยๆแล้วก็แบบกระชับนะคะดูแบบมีกล้ามเนื้อนิดๆก็เลยคิดว่าอยากจะออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะรู้ limit ตัวเองด้วยว่าเราจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะแล้วก็สุดท้ายนะคะข้อที่สิบสี่นั่นก็คือรู้สึกดีกับตัวเองค่ะทุกคนเพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่เราไม่ชอบได้สำเร็จนะคะอันนี้แบบรู้สึกว่าภูมิใจมากนะเพราะว่า สิ่งที่หนูไม่ชอบเลยนะก็คือหนึ่งตื่นเช้าสองออกกำลังกายแบบหรือทำอะไรที่แบบมันเหนื่อยๆอะแต่ เราทำสำเร็จค่ะทุกคน เราก็รู้สึกว่าต่อจากนี้นะคะชีวิตก็น่าจะ ชอบการตื่นเช้ามากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ตื่นเช้ามากขนาดตอนที่ทำ challenge นะแต่ก็จะตื่นเช้าขึ้นนะคะแล้วก็จะหันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมาออกกำลังกายนะคะเพราะว่าคำว่าหุ่นดีของเราเปลี่ยนไปแล้วใช่ปะเราก็เลยแบบ อยากจะมีหุ่นแบบนั้นบ้างนะคะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ challenge ตื่นเช้ามาวิ่ง สิบสี่ วันใครอยากให้ทำ challenge อะไรนะคะก็พิมพ์บอกกันเข้ามาได้ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าแบบอินมากกับการดูแลสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายนะคะถ้าใครมีทริคดีๆหรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำหนูนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย